ลาบซี่โครงกระดูกหมู แซ่บนัว เนื้อเปื่อยนุ่ม สวัสดีค่ะ วันนี้ชวนทำลาบซี่โครงกระดูกหมูค่ะ ขั้นตอนวิธีการทำเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราหั่นกระดูกหมูนะคะ ให้เป็นชิ้นพอดีคำประมาณนี้เลยค่ะ ต่อมาเรามาหั่นผักชีใบเลื่อยนะคะ ให้ได้ชิ้นประมาณเกือบ1ข้อนิ้วค่ะ ตามด้วยหอมซอยนะคะ แล้วก็หอมแดงซอย จะใช้หอมแขกหรือว่าหอมแดงไทยเราก็ได้ค่ะ ขั้นตอนถัดมานะคะ เราตั้งหม้อใส่น้ำค่ะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปสักนิดนึง ใส่ข่าตะไคร้เพื่อเพิ่มความหอมค่ะ แล้วก็นำกระดูกหมูลงไปต้มค่ะ เราจะใช้เวลาในการต้มประมาณ1ชั่วโมงครึ่งถึง2ชั่วโมงนะคะ เพื่อกระดูกหมูเราจะได้เปื่อยนุ่มค่ะ เมื่อครบเวลากระดูกหมูเราสุกแล้วก็เปื่อยนุ่มแล้วนะคะ เราจะตักขึ้นพักไว้ค่ะ เมื่อกระดูกหมูนะคะที่เราพักไว้ได้ที่แล้วนะคะ เราจะมาปรุงรสค่ะ ใส่ข้าวคั่วค่ะ แล้วก็พริกผง น้ำมะนาว ผงนัว น้ำปลา แล้วก็ต่อด้วยน้ำซุปสักเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ตามด้วยหอมแดง ต้นหอม ผักชีใบเลื่อย และจากนั้นเราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ชิมรสตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ แล้วเราก็จะได้ลาบซี่โครงหมูแซ่บนัว เนื้อเปื่อยนุ่ม หน้าตาแบบนี้เลยค่ะ จะทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆ หรือว่าข้าวเหนียวร้อนๆ หรือจะเป็นกับแกล้ม ก็เข้ากันได้หมดเลยค่ะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ขั้นตอนและวิธีการทำไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ